สวัสดีครับ น้องๆนะครับวันนี้ก็มาเจอเทคนิคคณิตคิดเร็วโดยอาจารย์ชำนาญอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ กรณีของโจทย์นะครับที่เขียนเป็นลักษณะอนุกรมแบบนี้ก็คือเศษ1ส่วนด้วย4คูณ5เศษ1ส่วนด้วย5คูณ6เศษ1ส่วนด้วย6คูณ7เนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้เทคนิคเนี่ยโอ้โหคอรนอเนี่ย20คอรนอ30คอรนอ42คอรนอ56แม้กระทั่งถึงคอรนอ9,999อะไรเงี้ยนะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเทคนิคของข้อนี้นะวิธีการคือเราจับเอา เศษส่วน เศษ1ส่วน4ตัวแรกกับเศษ1ส่วน20ตัวหลังเนี่ยเอามาลบกันนั่นเองนะครับ พยายามซูมใกล้ๆเศษ1ส่วน4ลบด้วยเศษ1ส่วน100แค่นั้นเอง ที่เหลือไม่ต้องไปสนใจนะเพราะคอรนอเราคือ100เอา4ไปหาร100ได้25
พี่เอา
แล้วก็100ตัวนี้ลบกันได้24ส่วนด้วย100ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาอะไรหารครับคุณแฟรงค์
เอา สอง
4ครับ 4 4 6 24
สี่เอา อ๋อ สี่ห้าไอ้สี่อ๋อ
4 2 8หรือเศษ2 4และ20ครับ
สี่
4 5เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ6ส่วน
ห้า
ห้า
25ครับผม นะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องนะถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้สามารถเอาเศษ1ส่วน4กับเศษส่วน100มาลบกันแบบเศษส่วนก็จะได้คำตอบ6ส่วน25ครับ